สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่ปลุกเสก รุ่นไหนๆที่องค์หลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้ทางช่องของเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับนั่นก็คือ พี่ต๋องร้อยเอ็ดที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณพี่ต๋องร้อยเอ็ดมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาท่านสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับ พี่ต๋องร้อยเอ็ดได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ขอนำเสนอเหรียญหล่อฉลุมหาลาภนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดที่มีจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเป็น เหรียญแจกกรรมการแจกศูนย์จองและก็ สมนาคุณยกหลังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทที่เราได้มีโอกาสนำพระแท้ๆมาให้คุณผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ เราก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบข้างให้ทุกท่านได้ รับชมกันนะครับเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อเมฆพัดที่จำนวนการจัดสร้างเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนำพระแท้ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมได้พิจารณาศึกษานะครับว่า พระแท้ๆขององค์หลวงปู่นั้นเป็นอย่างไรนะครับในวันนี้ก็ขอ นำเสนอเหรียญหล่อฉลุมหาลาภนะครับซึ่งเป็นเนื้อ เมฆพัดแจกกรรมการนะครับก็ให้ทุกท่านได้ รับชมแต่ละจุดแต่ละรายละเอียดนะครับว่าเป็นอย่างไรเราก็มีให้ ทุกท่านได้รับชมในหลายมุมนะครับเพื่อที่จะเป็น จุดสังเกตและก็จดจำนะครับ ก็ให้ทุกท่านจดจำให้แม่นๆนะครับเผื่ออนาคตมีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบขึ้นมาท่านก็จะได้รู้ว่า นี่เป็นพระแท้ๆขององค์หลวงปู่นะครับเป็นเนื้อเมฆพัด นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับหลายๆมุม ก็ให้ทุกท่านจดจำให้แม่นๆนะครับเผื่อในอนาคตนะครับมีการทำปลอมขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะ ใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือในการพิจารณาเช่าเหรียญแท้ๆ วัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับว่าในเนื้อนี้เป็นอย่างไรนะครับมี โค้ดในลักษณะแบบไหนนะครับก็ให้ทุกท่านได้ จดจำให้แม่นๆนะครับเราก็ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นเพื่อที่จะเผยแผ่บารมี องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทและก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมในอนาคตนะครับว่านี่เป็นวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่ที่ทางช่องของเราได้ นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น นะครับก็เป็น เหรียญแจกกรรมการแจกศูนย์จองและก็สมนาคุณยกลังนะครับให้ทุกท่านได้ สังเกตรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ละจุดว่าเป็นอย่างไร รุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่ที่ทางช่องของเราภูมิใจที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราได้รับชมนะครับว่า ใน รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปเราก็มารับชม ขอบตัดกันนะครับ นี่ก็เป็นขอบข้างขอบตัดของวัตถุมงคล รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับก็คือเหรียญหล่อฉลุมหาลาภนะครับที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเผื่อในอนาคตข้างหน้า มีการทำปลอมทำลอกเลียนแบบขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะ ใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือเป็นตัวอย่าง ในการพิจารณา พระแท้ๆวัตถุมงคลแท้ๆขององค์หลวงปู่นะครับก็ ช่องของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ไม่มากก็น้อยนะครับในอนาคต ไม่รู้ว่าราคาการเช่าหาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าท่าน ได้รับชมคลิปของเรา ในวันนี้นะครับท่านก็จะมีคู่มือมี วัคซีนดีๆป้องกัน ก่อนที่จะโดนพระเก๊พระปลอมนะครับ เราก็จะ นำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ